สวีดัสสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Gamemai official เนาะวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะหนึ่งคนครับผมเป็นตำนานของ เอฟ ซี Bayern Munich นี่ครับผม Pizarro เนาะเป็นร่าง Epic ของ Bayern Munich ครับผมมามาดูกันครับผมค่าพลังเนาะก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับผมอายุยี่สิบห้าเนาะสำหรับร่างนี้ถนัดเท้าขวาครับผม ก็เป็นตำนานของบาเยิร์นในยุคนั้นครับผมก็น่าจะประมาณยุค สองพันสอง สองพันสาม เนาะประมาณนี้ครับผมนี่ไง สองพันสอง สองพันสาม มาเรามาดูตำแหน่งของ Pizarro กันครับผมก็เป็นตำแหน่ง Fox in the Box ครับผมอ่าสไตล์ Fox in the Box เนาะตำแหน่งที่เล่นได้ก็เป็น ซี เอฟ ครับผมแล้วก็ เอส เอส เนาะกองหน้าตัวต่ำครับผม อันนี้ก็เป็นค่าพลังที่ผมอัพเองเนาะ Overall ครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อย แล้วก็เกมรุกครับผมอยู่ที่เก้าสิบเนาะ ball control แปดสิบแปด dribbling เจ็ดสิบแปดครับผมครองบอลอยู่ที่แปดสิบหกครับผมส่งสั้นเจ็ดสิบสามเนาะแล้วก็ ส่งยาวหกสิบเอ็ดครับผมส่งส่งยาวไม่ค่อยได้ใช้เนาะเพราะว่าเราเป็นกองหน้าอยู่แล้วต้องไม่ต้องใช้หรอก แล้วก็ เก้าสิบเอ็ดครับผมก็เป็น finishing เนาะอ่า heading อยู่ที่แปดสิบเจ็ดครับผมก็ ลูกโค้งอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดอ่า ร่างนี้ก็เหมาะกับการทำลูกโหม่งเนาะ speed ครับผมให้มาน้อยเนาะอยู่ที่เจ็ดสิบหกครับผม speed ต้นครับผมอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเนาะอ่าผมก็อัพ speed ต้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็ ผมก็มาอัพพลังในการยิงเนาะอยู่ที่เก้าสิบครับผมโอ้โหขึ้นหลอดนี้ไปเลย แล้วก็ jumping เนาะโอ้โหกระโดดให้เยอะเนี่ยแปดสิบเจ็ดครับผม แล้วก็ physical นะอยู่ที่แปดสิบสี่ครับผม balance อยู่ที่แปดสิบเจ็ด stamina ให้มาน้อยมากเจ็ดสิบหกครับผมก็ร่างนี้ไม่เหมาะกับการยืนเต็มเกมเนาะเป็นร่างที่มาแบบท้ายเกมอะครึ่งหลังอะไรเงี้ยเนาะน่าจะดีกว่าครับผม แล้วก็ boost ครับผมก็ booster เป็น shooting บวกสองเนาะ ก็มี ball control ครับผม finishing ก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ skill ครับผม skill ติดตัวของนักเตะเนาะก็มี สับขาหลอกครับผมเดาะบอลข้ามหัวเนาะไขว้บอลตัดหลัง ลูกโหม่งแม่นยำครับผมแล้วก็ยิงโดยไม่ต้องจับจ่ายบอลจังหวะเดียวครับผมนักเตะขยันลงมาไล่เนาะ แล้วก็ super sub ครับผมอ่าอันนี้ชอบมากเลยตัวสำรองลงมาท้ายเกมครับผม ก็ร่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไปคุยกันในเกมครับผม ไปดูไฮไลท์กันดีกว่า มามาดูไฮไลท์กันครับผม ก็ เป็นการลงเล่นเก็บ rank นะอ่า นัดนี้ก็เป็นพิซาโร่ครับผมยืนกองหน้าตรงกลางโดดโดดเดียวเดียว เควินเดอะบอยไปไม่ผ่านครับผมชนาทิพย์ม้วนหนึ่งทีโชว์สเต็ปแล้วดีดมา แทงช่องนี้ปิซาโร่หลุดครับผมปิซาโร่ยังไงได้ดวลโอ้โหแต่ speed ต้นไม่ค่อยดี ลูกนี้เซฟไปได้ครับผม ก็ speed ให้มาน้อยเนาะสำหรับร่างนี้ครับผมให้มาน้อยมาก ผมก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายเนาะเพิ่มแค่ speed ต้นครับผมให้กระชากหลบได้เนาะแล้วเปิดมาชนาทิพย์มง แล้วยิงลูกนี้ครับผมบอลเล่โอ้โหหลุดออกไป สำหรับใครที่มีปิซาโร่ร่างนี้ก็แนะนำให้ทำเป็นสายมงไปเลยเนาะไม่ต้องอัพตามผมเนาะ อ่าเพราะว่าร่างนี้มี boost มี skill ติดตัวสิไม่ใช่ booster skill ติดตัวแบบว่าหม่งแม่นยำเนาะ อ่า heading อ่ะ อืมน่าทำไปเลยทำสายมงไปเลยเนาะ แต่ลูกนี้ยังไงเมสซี่แทงอ่าไม่ผ่านฟันไดครับผม เปิดมา ข้างหน้ามี จุดไหลมาแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้ยังไง เอ็มบัปเป้ หักเข้ามาครับผมอืมเคลียร์ได้แล้ว เดอะบอยยิง <laughs> ยังยังได้อยู่เมสซี่เมสซี่เปิดโค้งโค้งลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม แม่ศัตรูขึ้นนำครับผม <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงฝั่งตรงข้ามขึ้นนำครับผม มาตาเราเอาคืนบ้างจะทำได้ไหมแล้วจังหวะนี้แย่งได้ครับผม เอาแล้วแทงอะไรเนี่ยอ่ายังยังดียังได้อยู่ไหลมาแล้วลูกนี้หลุดครับผมหลุดข้างในมีข้างในมีพิซซาโร่แล้วเปิดข้ามหมดเลยโอ้โห โอ้โหพี่เจ แต่ยังเก็บได้ครับผม ไหลมาเข้าในมาแล้วลูกนี้เดอะบอยขอส่อง ปัดไปได้ครับผม แล้วเก็บได้เก็บได้แล้วเปิดมาพิซซาโร่โคกครับผมโอ้โห เรียบร้อยหนึ่งหนึ่ง โอ้โหพิซซาโร่เป็นไงบอกแล้วให้ทำสายมงครับผมลูกนี้ นี่ขนาดผมอัพไม่เต็มแล้วเนี่ยลดค่ามาต้องเยอะ ผมมาเน้น จบสกอร์ดีเนาะ มาเน้นยิงแรงครับผมแล้วก็ ส่งบอลสั้นก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับผมมาบวกที่ส่งสั้นเนาะเพื่อจะได้เชื่อมกับกองกลาง ได้เนาะเวลาก็แก๊กแก๊กอยู่หน้ากรอบจุดโทษครับผม จะได้เชื่อมกับกองกลางได้ ไม่แนะนำให้อัพตามผมเนาะ <laughs> เอาที่ทุกคนถนัดแล้วกัน เอาตามที่ตัวเองถนัด ผมถนัดอย่างนี้เนาะ จะให้มงทั้งเกมก็ไม่ได้หรอก แต่ถ้าอัพมงเลยอ่ะ ผมว่าสุดอยู่นะ ลูกนี้ โอ้โห ไอคนนี้นี่ใช้ทีมคล้ายๆผมเลย ใช้นักเตะคล้ายๆกันเลย แล้วลูกนี้แทงให้เดอะบอย โอ้โห หลุดลูกนี้ พิซาโร่ โอ้โห แม่ เลี้ยงไม่ผ่านครับผม แต่ยังเก็บได้แล้วยกมาลูกนี้ถึงไหม เดอะบอย มงตั้งได้สวย ชนาทิพย์เบิ้ลเร็วมาพิซาโร่เจอขวาง โอ้โห อืม แต่ร่างพิซาโร่ร่างนี้ครับผมต้องยืนไม่เต็มเกมเนาะ แต่เกมนี้ผมจะเล่นเพื่อรีวิวให้ทุกคนดูเนาะ จะส่ง แกลงเต็มเกมสักหน่อย พยายามส่งแกลงมาครึ่งหลังครับผม แกจะมี skill ติดตัวอยู่เนาะ super sub ครับผม สามารถ ลงมาแล้วมีแรงฮึด <laughs> ลงมา โชว์ skill ได้ แล้วลูกนี้พลิกสวยแล้วยิงครับผม โอ้โห ไม่ตรงกรอบ ถ้ามีอะไรนะ Fighting Spirit Spirit นะโอ้โห ยิงมันเลยครับผม ถ้าใครเปิดได้ก็แนะนำให้ใส่เนาะสำหรับพิซาโร่ แล้วลูกนี้เจอแย่งครับผม เดอะบอย ออกมาด้านข้าง เอาแล้วลูกนี้ทัดไม่ได้ครับผม โอ้โห หน้าจอกดยากมาก กดไม่ติด แล้วเมสซี่ดีดมา เดอะบอยยิง โอ้โห หายเลยครับผม เดอะบอยร่างไหนเนี่ย ร่างดราก้อนบอลปะ อือหือ ดูเมสซี่หักกลับมาครับผม แล้วจังหวะนี้ยิง โอ้โห ช่องแคบมาริกายิงได้อีก ไม่เป็นไรครับผม เรายังตามหลังอยู่ สองหนึ่งครับผม ลูกนี้ดีดให้เดอะบอย เดอะบอยเราโชว์มั่งครับผม เดอะบอยร่าง ยู ซี แอล ครับผม ยังไม่ได้รีวิวเลยได้มาเนี่ย นักเตะดองเต็มสต็อกเลย <laughs> ไม่ได้รีวิวสักตัว รีวิวตอนนี้ก็ไม่มีคนดูแล้วมั้ง ค่าพลังรู้สึกจะลดแล้วเนาะ น่าจะเหลือร้อยเดียวแล้วปะ ตอนนี้ผมได้มายังร้อยหนึ่งอยู่เลย ลูกนี้เป็นบอลสวนครับผม อื้อหือ ชนาทิพย์ดักได้สวย เราจะเบิ้ล เบิ้ลช่องนี้สวยชนาทิพย์ ชนาทิพย์ โอ้โห ไม่ผ่าน แล้วลูกนี้ อื้อหือ เดอะบอยวิ่งดียังวะ เดอะบอยร่างอะไรเนี่ย ดราก้อนบอลปะ แล้วจูดเบอร์บิงแฮมจะยิงครับผม อ่า ดักได้ แล้วยังไง อื้อหือ ไม่ผ่านหรอก แล้ว ฝากเพื่อนมาครับผม อ่า นี่ครับผม ก็ อัพเพื่อให้เชื่อมกับกองกลางได้เนาะสำหรับพิซาโร่ โอ้โห ตอนกด auto นี่รู้สึกว่าส่งสั้นส่งยาวไม่ค่อยดี เอาแล้วลูกนี้เมสซี่หลุด อื้อหือ ยังตามมาเก็บได้ครับผม เอาชนะทิพย์โอ้โหไม่ผ่าน แล้วเดอะบอยแทงมาเมสซี่เมสซี่ข้างในมีอ่า ชนะทิพย์ <coughs> แล้วยกลูกนี้ครับผมมาที่ จับหนึ่งทีแล้ว ยังไง <laughs> เอ็มบัปเป้จับลั่นครับผมอ้าวแล้วโอ้โหยังได้อยู่อ้าวอย่างนี้เสร็จแล้วสิแล้วแทงช่องนี้มาให้พิซาโร่โอ้โหช้าครับผม stamina ใกล้หมดละ เราต้องเก็บแกไว้ก่อนให้เงือกสุดท้ายครับผม <laughs> stamina น้อยมากเลยประมาณเท่าไหร่นะลืมละเจ็ดสิบหกครับผม น้อยจริงๆนะสำหรับพิซาโร่ครับผมยืนเต็มเกมไม่ได้เลย ยังดีว่ามี super sub ให้เนาะสำหรับ skill ของพิซาโร่ ถ้าไม่มีให้นี่โอ้โหแย่เลย มาบอลบอลทุ่มของเราครับผม แล้วลูกนี้ขอเปิดหน่อยเถอะ ติดบล็อก ไหลมาแล้วเปิดทิ้งๆกว้างๆมาครับผมกลายเป็นดี ไหลมาแล้ว โอ้โหลูกนี้ พอ stamina หมดแล้วนักเตะเฉื่อยมากเลย <laughs> เชื่อง อ่ะยังได้อยู่ฟันได้แทง ไหนแก้ตัวสิแทงช่องนี้ให้เดอะบอยครับผมแล้วเดอะบอยดีดส้นมาให้พิซาโลได้สองเรียบร้อย <laughs> โอ้โหสะใจครับผม โอ้โห โอ้เจ็บคอเลย <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบร่างนี้เนาะ ก็ผมก็อัพสไตล์ของผมเนาะถ้าใครชอบก็ ลองอัพกันดูเนาะตกแต่งกันดูครับผม แนะนำให้เป็นสายหม่งเนาะ อ่าลงมาแก้เกมได้ตอนท้ายๆครับผมก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะกดไลค์กด subscribe ผมก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมจะทำคลิปสนุกๆอย่างนี้ให้ได้ดูกันเรื่อยๆครับผม ก็พยายามไล่ทำให้หมดเนาะนักเตะมีกี่คน <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะ ก็เป็นร่างของพิซซาโร่ครับผมสำหรับทีมนี้อ่า ถูกใจใครบ้างหรือเอ่ยคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะ โอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบาย